สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดที่แชร์กดนานๆกดนานๆกดเยอะๆนะคะ เรามาเบรกข่าวกันนิดนึงค่ะอาจจะเป็นเบรกข่าวสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะไปดูว่า รอบบ้านผ่านเมืองของเรามีอะไรกันบ้างตามไปดูค่ะ ค่ะข่าวแรกเราไปดูที่นาดงดอกกันสักหน่อยหนึ่งค่ะ พอดีมีแอดมินในช่องมนโอมก็พยายามทำคลิปเพื่อหารายได้ แต่ปรากฏว่าเป็นคลิปที่ไม่ค่อยน่าสนใจแต่ภาพที่เธอไปถ่ายมาเนี่ยน่าสนใจมาก แต่คลิปเธอที่ไม่น่าสนใจเป็นเพราะว่าการบรรยายเหนื่อยๆเสียงพูดเบากว่าเสียงเพลงด้านหลังอันนี้ดิฉันสอนนะคะ อันนี้ดิฉันสอนว่าถ้าคลิปคุณแค่จะเป็นคลิปที่ถ่ายบรรยากาศอะไรแบบนี้ มันต้องมีคอนเทนต์มากกว่านั้นมีจุดดึงดูดความสนใจมากกว่านั้นไม่ใช่ปล่อยให้เสียงเพลงที่ควรจะเป็นแค่ background นั้น มันดังกว่าเสียงของคุณ เป็นน้ำเสียงที่พูดไม่น่าสนใจแล้ว ไม่มี เทคนิคในการที่จะทำคอนเทนต์เลยนะคะแต่ภาพที่เธอเอาออกมานั้นดิฉันสนใจมาก ที่จะมาชี้ให้ดูว่าที่นานั้นไม่มีอะไร สำเร็จร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างคลาคาสังกันหมด เขาปูพื้นไออิฐตัวหนอนเนี่ยตั้งนานแล้วนะคะ มันควรจะต้องเก็บรายละเอียดไอ้ตรงข้างตัวลายมันควรจะต้องทำให้เสร็จสับได้แล้วก็ยังไม่เสร็จ เห็นไหมคะตัดหญ้าแล้วไอ้หญ้าที่ตัดก็กระเด็นอยู่บนตรงนั้น ตัดแล้วแล้วไปไม่มาเก็บไม่มากวาดปล่อยทิ้งไว้สกปรกโสโครกเราเห็นตามภาพนี่คือภาพที่เห็นนะคะปกติจะไม่ค่อยมีคนไปถ่ายรายละเอียดวันนี้มีแอดมินหน้าโง่ไปถ่ายรายละเอียดให้เราได้เห็นเราได้เห็นความชุ่ยความโสโครกของที่นั่น จากนั้นภาพที่สองคือความ วังเวง ร้านกาแฟปิดตาย ร้านกาแฟที่ตั้งแต่สร้างมา ไม่น่าจะเคยขายกาแฟได้จริงๆหมายถึงว่ามีออเดอร์คนที่ขับรถผ่านเฮ้ยมีร้านกาแฟแวะกินดูหน่อยดูน่าสนใจไม่มีเลยค่ะ มีแต่เงิน เอฟ ซี ซื้อสั่งซื้อให้ยูทูบเบอร์กินกันเองในนั้น แล้วมันก็ปิดตายลงเครื่องชงกาแฟไม่รู้กี่แสน สร้างร้านกาแฟ ไม่รู้กี่แสน แล้วก็ปิดตาย ในนานนั้นมีแต่โปรเจกต์เด็กเล่นขายของ มันง่ายเพราะว่าเงิน เอฟ ซี เขาก็เลยล้างผลาญไม่มีที่สิ้นสุด อีฉันแนะนำไปเมื่อหลายวันก่อนว่าทำไมไม่เอาคุณยายคุณตาซึ่งเป็น คนเก็บของมาขายอะไรอย่างนี้ให้เอาคุณยายคุณตามาขายสิ ให้ท่านให้คนได้เห็นว่านี่เป็นของฝีมือคุณตาคุณยายเองจริงๆนะเอามานั่งขายมานั่งทำ จะทำให้ เอฟ ซี ชื่นใจว่าเอออย่างน้อยมันก็ขายของให้พ่อให้แม่ให้พ่อให้แม่ได้เกินเห็นไหมคะวันนี้ไอ้ไหลก็ทำตามอะไรที่ดีอะไรที่ถูกต้องดิฉันชื่นชมเสมอ คุณยายมีรอยยิ้มคุณยายได้มีความสุขก็เป็นสิ่งที่ดิฉัน ดีใจ ที่ได้ให้คำแนะนำดีๆแล้วไอ้ไหลทำตาม ถ้าจะให้ดีเอาคุณตามานั่งด้วยช่วยกันขายคุณตาก็มีช่องช่องคุณตาก็ขายด้วย คุณตาก็จะได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบถ่ายคลิปได้ช่วยกันแพ็คของกับคุณยายขายของไปจะเป็นภาพที่ เอฟ ซี ชื่นชมค่ะ ถ้าเป็นเรื่องดีๆทำต่อไปเถอะไอ้ไหลกูสนับสนุนเต็มที่ นี่เป็นโพสต์ที่อยู่ในเพจทนายตั้มค่ะ ถ้าใครจะบอกว่าดิฉันปากจัดจ้านโทษดิฉันไม่ได้นะคะติดมาจากหลานชาย <laughs> ติดมาจากทนายตั้มปกติก่อนจะมาคบกับทนายตั้มดิฉันเป็นคนดีมากปากคอไม่มีจัดจ้านอะไรแบบเนี้ยตั้งแต่ไปคบกับทนายตั้มเนี่ยแหละโอ้โห ปากจัดเหมือนหลาน ทนายตั้มโพสต์ภาพเป็นเส้นเงินส่วยที่สามซึ่งมีการใช้เงินส่วยบรรจักบัญชีม้าไปทำบุญ แล้วก็ท่านผบตรก็เป็นคนไปทำบุญที่วัดนั้น ทนายตั้มเอามาโพสต์แล้วก็บอกว่าอย่างนี้ม้าคงได้ขึ้นสวรรค์โอ้โห ปากคอมันไอ้ตั้มทุกวันนี้เนี่ยหมายังไม่พอตีนยังไม่พอใช่ไหม ยังจะอือหือเห็นไหมคะ พูดถึงบัญชีม้าบัญชีม้าไปทำบุญอย่างนี้ม้าต้องได้ขึ้นสวรรค์ดูปากคอมันสิไอ้ตั้ม ดิฉันก่อนจะมาคบกับทนายตั้มเป็นคนดีมากนะคะปากไม่จัดเลยไม่เคยเสียมใครไม่เคยแซะใครไม่เคยว่าใครเลยเป็นคนดีจริงๆใส่ซื่อ พอเป็นป้าของทนายตั้มเท่านั้นเองครับโอ้โห เลือดข้นกว่าน้ำ <laughs> ไอ้ตั้มเอ้ยงานไม่ทำหาแต่เรื่อง ค่ะดราม่านี้เราเห็นความน่ารังเกียจของคนข้างไข่ข้างแขนจริงๆดูเขาเหยียดน้ำตาลเปรี้ยวสิ อีเหยินอย่างงู้นอย่างนี้ ว่าเขาแก่ดิฉันบอกตรงๆนะคะ ดิฉันก็เพิ่งรู้ว่าน้ำตาลเปรี้ยวอายุห้าสิบกว่าจริงๆเพราะถ้าดูจากรูปเนี่ยไม่แต่ไม่รู้ว่ารูปที่ออกมาอะไรอย่างนี้แต่ จะ ยังไงล่ะจะมีการแต่งหรือเปล่าแต่ถ้าดูจากรูปที่ไปเที่ยวที่นาดงดอกหรืออะไรยังไงดิฉันว่า ถ้าห้าสิบกว่าห้าสิบสามห้าสิบสี่แล้ว ยังได้ทรงนี้เฮ้ยใช้ได้นะ แต่นี่แหละค่ะ ในตอนนั้นเขาด่าว่าดิฉันกระหยุดสันแพมว่าไปบูลลี่น้ำตาลเปรี้ยว แต่วันนี้ดูพวกเขา ด่าทอน้ำตาลเปรี้ยวสิ ลงเสียงนางอีเหยิน ไอ้นาทีเนี่ยหลอกใช้เขา เขาทำนู่นทำนี่ให้ทุกอย่างวันนี้เรียกเขาเหยิน วันนี้บูลลี่เขาคุณเห็นหัวใจของคนพวกนี้ไหม ไม่รู้นะคะ เอฟ ซี พอตอหลายคนที่เห็นใจน้ำตาลเปรี้ยวจะบอกว่า เห็นใจน้ำตาลเปรี้ยวแต่ยังไงก็ยังเชื่อว่าไอ้ป่วยกับอีเถิกไม่ได้ทำดิฉันอยากบอกอย่างนี้ คุณดูดราม่านี้ดีๆมันมีความโกหกปิ้นป้อนกระร่อนตอแหลอยู่เท่าไหร่ ในดราม่าจับได้คาหนังคาเขายังโกหกขนาดนี้แล้วเรื่องคดีล่ะ ที่เบิกความเป็นความจริงสักเท่าไหร่ นั่นแหละค่ะเผื่อใจไว้บ้าง อย่าเป็นห่วงลุงเลย ว่าลุงยังมีคดีอยู่ เขามีเงินจ้างทนายเสียค่าจ้างไปหลายล้าน ถ้าปัญญาของทนายทำได้แค่นี้คุณก็น่าจะรู้ว่าความจริงมันคืออะไร เขาโกหกตั้งแต่ทนายตั้มในคำถามแรกนะคะอย่าลืม เจอกันครั้งแรกคำถามแรกไอ้พวยโกหกแล้ว เพราะฉะนั้นที่ผ่านมา ทำไมเขาถึงต้องซื้อพยาน ซื้อยายเก็บฟืน ซื้อยายแตงโมเพราะอะไร ในขณะที่ตอนที่ทนายตั้มทำคดีอยู่จะไม่มีเรื่องที่ไปยุ่งเหยิงกับพยานนะ แต่พอเปลี่ยนทนายปุ๊บ เขาเข้าไปยุ่งเหยิงพยานยื่นผลประโยชน์ให้ จนกระทั่งคำในคำพิพากษามีตรงนี้เขียนไว้นะคะ เพราะฉะนั้นเผื่อใจไว้บ้างค่ะ คุณน่าจะเห็น คนดีที่ไหนจะคบไอ้ชั่วสารเลวอย่างนี้และให้มันเป็น หลังบ้านคนดีที่ไหนคะ เผื่อใจไว้บ้าง ไอ้คนที่สงสารน้ำตาลเปรี้ยวสงสารหนิงแต่ยังเชียร์ลุงเชียร์ป้าเชื่อว่าลุงป้าเป็นผู้บริสุทธิ์ เผื่อใจไว้บ้างค่ะ คุณเห็น อีคังคกคนเนี้ย คนที่ทุกคนด่ามาโดยตลอด คุณเห็น วิสัยการทำงานของดิฉันคุณเห็นวิธีการพูดของดิฉันคุณเห็นวิธีการมองคดีมองทุกอย่างของดิฉันคุณเชื่อใคร แล้วแต่คุณค่ะแต่เผื่อใจไว้บ้าง